รถมือ2 jk นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นรถแต่งทรง Type R นะคะ Honda Civic FD ค่ะทุกท่านเป็นรถยนต์ปี 05 รถบ้านแท้ๆ สีบรอนซ์สวยๆนะคะ เรียกกันได้ว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 cc ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆโรงงาน เกียร์ตรงรุ่น เป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่รถประมูลมานะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีกุญแจรีโมท มีไฟฟ้ารอบคัน ภายในสภาพสวยสะอาดค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ล้อแม็ก 17 แอร์เย็น โดยรวมพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่าน ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ 91 95 E85 E20 ใช้ได้หมดเลยนะคะ เอกสารมีครบค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสามารถเดินทางไปได้สบาย ภาษีพรบปี 67 บุ๊คเซอร์วิสมีครบ คันนี้โดยรวมแล้วเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ สภาพสมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้พร้อมขับกันได้สบายเลยนะคะ ราคา 128,000 บาท พิกัดดูรถได้แถวสายไหมวัชรพล มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สามารถโทรไปคุยโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายเข้าไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายเราใส่ไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ